อันนี้ลุงนะคะ ลุงว่าลุงจะไปกินข้าว ลุงบอกว่าลุงจะไปกินข้าว
ฮะ
ติดต่อ
ไม่มีเบอร์ ป้ามี
แกเพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้ด้วย
อ๋อครับแกเพิ่งลงไลฟ์ไป
ทำไมอยู่ด้วยกันทั้งวันสองวัน
แกไม่ให้ครับแกหยิ่ง ผมยังไม่ได้ขอครับผมก็หยิ่งเหมือนกัน
ยังไงยังให้มากป่ะ
เออเออเออ
เอ่อผู้ใดมีเบอร์ปูอยู่บ่
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามก่อน
โทรไปปูมาเนี่ย
ไม่ไม่ต้องมา
อ๋อเดี๋ยวรอ
บอกแกว่าจะพาไปกิน
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
โอเค
บอกปูนะครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวรักนะคะแม่ทองใบมาสั่งไปรับ
พาไปกินข้าว ไปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปรับบอกปู แต่งตัวรอๆเด้อ
เต้น เสียงดังใครไม่เล่นตอนคอยนอนน่ะ
ถ้าถ้าพร้อมแล้ว
เออใครเล่นตอนนอน
ถ้าพร้อมแล้วบอก
เสียง
เสียง
ด้วยเขา
อัด
ดังเอะอะโวยวาย
จะไปรับเลย
โอเค
โอ้
อันนี้ลุงนะคะลุง
โอ้พญาพงษ์หัวหน้าแก๊งโอ้ย
เสียงคุณใจเอ็มน่ะไทยแล้วก็ผู้ใดล่ะ
โอ้
ลุงพลหล่อคือชิดวสันวาลุงลุงวสันวาลุงลุง
เสียง
โอ้เกือบกับว่าใส่คือว่าใส่เกือบ
ลุงรออยู่แล้ว
ไปซื้อมาแทนเธอลูกมันพังหมดอ่ะเด้อฟาดเอาฟาดเอานะ
เออ บอกลุงเราคิดถึงวสันวาลุงไอเดอร์คิดถึงเขาบอก ลุงมาวสันวา เขาจะคิดฮอดนะครับ เอฟ ซี คิดฮอด ชวนพี่ดอนไปด้วยนะวสันวา ครับผมสวัสดียามบ่ายจ้า
เมื่อหรอบ่
โอ้ เอฟ ซี มาตรงนี้ มาเจอลุงพอดีเลย
มองกูนะมองทางไปไปกิน
ลุงจะไปกินข้าวนะคะ
ต้องปุ่ม
นี่ไงลุง คุณยายมา
ไม่เป็นไรมั้งเอาเอาจากคลิปแหละ
มันหมูกับบ่มีใส่กระทะ จ้าจ้านอก เจ้ากินเลย ก็เลยกิน
ผมวันนึกว่า เห็นเห็นป้าอะไรบอกว่าสิเขาสิเขาอ่าสิเขากาฬสินธุ์แล้วว่าสั่นว่า
มอบ มอบกังหันแล้วครับมอบแล้ว เดมอบกังหันแล้วแล้วก็
ว้ายผมก็เหยียบเต็มที่แล้วครับ
ทำคลิปแล้วนะทำคลิปแล้วเดี๋ยวแอดน้อยลงให้ดูเด้อ
ที่ไหนใดยังอยู่ข้างหลังอยู่
เกือบถูกหน้าแล้ว
นั่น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 มีแผนการเด้อฮะน่ะมีแผนการเด้อฮะนัว
ยังบ่ได้หาเอาลูกปิงปองอัด บ่เฮ้ย นั่นโทษไม่อีกโทษไม่อีก
ไม่เป็นหู้ตีเหรอ
นั่นไปเอาไม้กระดานมาให้ไว้มันน้อยโพดไม้
ครับตอนนี้กำลังโทรนะ
เจ้าเจ้ากระด้งวะ
กำลังคุยอยู่
กำลัง
เจ้า
กับลุงอยู่
โทรหา
กระด้งวะ
นะคะ
ปู่นะ
ไม่ปิงปองมันหน่อยพ่อ
ลุงกำลังคุยกับ
ลุงพลว่าจะรับไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวไปนั่งไหนก็ตามมันไปเด้อ
แอดชิดนะคะ ลุงจะไปกินข้าวข้างนอก
ถ้าเพิ่นก็ยังโมโหอยู่ครับ
รอก่อนรอฟังปู่เพราะตอนนี้กำลังส่งสายไปอยู่
ลุงเพิ่งตื่นนอนค่ะวสันนะแม่นครับเบิ้งครับหนากับบ่ล่างครับ
กำลังส่งสายหาปู่อยู่
ลุงบอได้ ลุงบอดเสาแต่ลุงเพิ่งตื่นนอนง่วงเงี้ยครับ เพิ่นเสาครับเพิ่นไห้ครับผม
สายบุญว่าไง
ขึ้นเอาเองด้วย
มันมันมีบ่ท่าตบแบบนี้นะ
แอดมินพงมาทำหน้าที่ด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเหรอ
ที่บ้านเนี่ยเขาให้อยู่บ่
เพิ่นเพิ่นไปกับไอ้นั่นน่ะไทยบ้าน
ชิดถ้า ชิดถ้าหล่อจริงจับมือลุงพล
เห็นเขาออกไปแล้วเหรอ
เพิ่นไม่ตอนเพิ่นเพิ่นออกจากนี่เพิ่นไปกับเออ
แต่มันนอกเขาไป
ชิดถ้าหล่อ
ไทยบ้านนอก
ส่งเฉยๆ
จริงจับมือลุง
เนาะ
เขานอนไลฟ์สดอยู่
พลให้หน่อย จับมือหน่อยครับ
อ๋อไลฟ์สดอยู่บ้านย่าเหรอ
จับแล้วด้วยครับเดี๋ยวจับแล้วด้วยครับจับแล้วครับจับแล้วครับ
อยู่บ้านย่าชีใช่ไหม
พี่ดอนนั่งอยู่ที่กระต๊อบค่ะวสันวะเอ้าพี่ดอนอยู่อยู่อยู่ข้างหลังอยู่บ่
มานี่แล้ว
อยู่นู่นค่ะ
พี่ดอน ไปใส่ดอนนอกบัดนี้เนาะ
พุ่นเอาย่างไปพุ่น
เออเพื่อนพี่ดอน
นั่น
นู่นเดินไปนู่น
ปู่ อ๋อเพิ่งลง stream อ่าสวัสดีครับคุณอากิตนะครับ
โทรหายาชีวสันนะ
สวัสดีเด้อ
อ่าเดี๋ยวให้สายบุญโทรหาแล้วนะครับผมพี่สายบุญโทรหานะครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวให้สายบุญโทรหา แต่ว่าไม่มีคนรับคิดว่าเดี๋ยวเขาจะขับรถไปหาดู
ขับรถไปหาเพิ่นรถ
เออ แล้วถ้ายังไงก็จะได้ไปพร้อมกัน
มันหยังมือบ่แม่นน่ะเนาะ วางมือบ่แม่นก็อย่าไปโทษ
เดี๋ยวลุงพลจะพาปู่มุนีไป
ลุง
ว้าย
กินข้าวนะฮะ
พลรักนะคะ เอฟ ซี มาสั่นว่าโอ้ยหน่อยแอดชิดมาสั่นว่า
อันนี้ คันวางแม่นมันก็ลง
ถ่ายลุงอยู่นะคะนี่กับเอสเจนะคะ
ลุงเมินไม่อยากจับพี่ชิดมือไม่ล้างมาสั่นว่าเอ้าก็ธรรมดาละครับเพิ่นกับบ่ล้างเด้เพิ่นก็ไปกินข้าวมาเมื่อกี้นี่เข้าห้องน้ำพร้อม
โอ้
<laughs> เห็นบ่เพิ่นทิมเพิ่นเบาๆยังไงแสดงว่าเพิ่นบ่ปฏิเสธครับ ลุงทำไมไม่ใส่รองเท้า
ลุงนั่งกินข้าวเมื่อกี้เอง
ส้มจี๊ดมาสั่นว่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
เจ้าของรองเท้าก็เจ้าถามคือบ่ใส่รองเท้า
ลุงพลกำลังรอนะ จะพาปู่มุนีไปกินข้าว
ใช่ช่วงเช้า
อ๋อ
ลุงหล่อมาก
ตอนนี้ลุงใส่รองเท้าหนังนะครับหนังแท้นะครับผมดูครับผม
พระอาจารย์มา
ข้างๆมือ
น่าจะงานน่ะมั้ง
ลุงทำไมหล่อจังมาสั่นว่า
พระอาจารย์มา
พระอาจารย์แอบส่องอยู่
สู้ชิดไม่ได้ครับฝากจูบลุงให้หน่อยมาสั่นว่าไว้พวกเจ้ากันเลยเนาะ
พระอาจารย์แอบส่องถ่ายรูปอยู่
เดี๋ยวป้าบันสิตีหอมลุงให้หน่อยเดี๋ยวป้าตีนะครับผมใจสะอาดไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ครับผม <coughs> ประมาณนั้นนะครับ
เราบลงเราถ่ายรูปซื่อๆแล้วไปอ่อนหลอด <laughs> พระอาจารย์ถ่ายรูปเสร็จไปเลย
ลุงมาเที่ยวโคราชอีกนะครับผม เอาถ่ายรูปเสร็จไปเลย เอาแค่นั้น
<laughs> ถ่ายรูปเฉยๆไปเลยพระอาจารย์
ลุงปิดวาจาค่ะน้องชิดอ๋อลุงปิดวาจานะครับผม
ไม่ลง
ปิดวาจา
คันนู้นรถนุ่มเหรอ
อ่าบอกลุงย้อมผมได้
เฮียดีป่ะ
อันนี้อยู่
แล้วจะได้หล่อกว่านี้
เฮียดีไปกับหมอหนุ่มมาเหรอ
ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวยายสมอนจะย้อมให้
เฮียดี
เฮียเดเฮียเด
เดี๋ยวยายสมอนซื้อยามาย้อมให้เพราะว่ายายเรา
อ่า อะไรนะอะไรนะอ่า
เฮียเฮียเดย์
เราเป็นช่าง
เฮียเดย์ที่ดูฮวงจุ้ยน่ะ
เออ
เฮียดีดีนะครับ
รถคันนั้นน่ะ
ฮวงจุ้ยจักรพรรดินะ
ไม่รู้ไปกับหมอหนุ่มเปล่าแต่เห็นวนสองรอบแล้ว
เป็นชื่อ เออ
ชิด
ถ่ายรูปลุงหน่อยว่าสันมาเอากระถ่ายที่หลักแคปเอาหน้าจอนี่ชิดที่ยูน้ำ เอาลุงถ่ายรูปได้เร็วเอาแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนะครับผมใครอยากได้รูปลุงนะครับตอนนี้แคปหน้าจอได้รูปชิดด้วยนะครับผม
โอ้ย ได้ได้รูปลุงหรือได้รูปตัวเอง
อาศัยแอมแปะเอาครับ
อยาก อยากให้เขาแคปตัวเองก็บอก
ลุงหลอกกว่าชิดมาสั่นมา เอาตรงไหนมองนะครับ
เอา
กินลูทีนเยอะๆนะครับ จะได้รู้ว่าใครหล่อกว่ากันนะครับผมลูทีนแซดนะครับ ใครมีปัญหาด้านดวงตาปรึกษาหมอนะครับ ใครอยากบำรุงสายตาปรึกษาชิดครับผมลูทีนแซดช่วยท่านได้ <laughs> โฆษณาขายของ เอาทั้งคุณก็เอา
ยายไม่ต้อง
กำลังหา
ทั้งมาเต็ม
พูดอะไรเลยนะให้ชิดพูดคนเดียวพอ
ลุงเหรอ ปู่กำลังหาลุงใช่ไหมเดี๋ยวลุงอยู่นี่แหละเดี๋ยว
บอจ่าที่รักแต่เขาบอตอบไหมจ่าว่าสันว่าแคบแล้วว่าสันว่า
เห็นสายบุญไปตามอยู่นะครับ
ไปตามอยู่นะคะ
ชิดถอยค่ะว่าสันว่าบอแล้วกล้องคอยไหม
ไปตามปู่อยู่นะคะ
ตอนนี้สายบุญ Channel กำลังไปหาถึงที่ไปหาปู่มุนีนะครับ
ลุงฝากตบกับบ้านชิด <laughs> บัติว่า ใจเย็นลุงใจเย็นเขาจะว่าเล่น ไปแล้วไปแล้วครับรู้สึกว่าลุงจะรำคาญนะครับผม
ลุงไปแล้วค่ะลุงจะ ลุงไปแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ลุงไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ มั่งดูโฆษณา